สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการ
ครับ
เกม Road Warrior
แล้วข้างล่าง
ครับ ด่าน
ถึงละ
นี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับว่าจะสนุกขนาดไหน
ครับไปดูนะ ไปดูด้วย
บึ้มบึ้มบึ้ม
โชว์ ครับดีเลย กู กู
ใครอยากเล่นก็ลองเล่นกันนะครับ เราในเพจโซนได้นะครับ
โอ้ยครับดีเลยอ่ะ
นี่เป็นแค่คลิปแนะนำนะใครอยากเล่นก็เล่นนะครับ
อยากเล่นก็เล่นไปนะ
จบรายการนี้เท่านี้นะครับ
ได้ ไปลอง